เอาละครับคุณผู้ฟังธงจีนสะบัดเหนือทมอดา ลวดหนามนาวิกถูกรื้อเกลี้ยง จีนเทาผงาดท้าทายอำนาจรัฐ พื้นที่เลือดที่แลกมาด้วยชีวิตทหารไทย วันนี้ถูกนายทุนจีนสั่งปลดล็อกหรือไม่ จากยุทธการตราดปราบปรปักษ์สู่ยุทธการเงินตราปราบลวดหนามหรือไม่ ความจริงที่คนไทยต้องรู้ก่อนแผ่นดินจะหายไป
เราเพิ่งชนะศึกมาหมาดๆทำไมวันนี้ถึงมีธงชาติจีนมาปักบนที่ที่เรากั้นรั้วไว้แล้วล่ะคะ
นั่นแหละครับประเด็น เรื่องนี้ต้องเล่าย้อนกันนิดนึงครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ว่าทำไมไอ้การรื้อลวดหนามแค่ร้อยกว่าเมตรเนี่ย มันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ คือพื้นที่ทมอดาเป็นตำบลหนึ่งในจังหวัดโพธิ์สัตว์ของกัมพูชาครับ ซึ่งอยู่ติดกับบ้านท่าเส้นอำเภอเมืองจังหวัดตราดของเรา พื้นที่ตรงนี้มันมีความสำคัญมาก เพราะเขมรเขามีการสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือ เอส อี แซด ของกลุ่มทุนจีนครับนำโดยเจ้าพ่อใหญ่อย่างออกยาไตรเพียบ คนสนิทของผู้นำกัมพูชานั่นเอง
อ่า
คือไอ้เขตเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โรงงานนะครับ แต่มันมีทั้งคาสิโน โรงแรม และที่สำคัญคือมันถูกใช้เป็นฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และแหล่งซ่องสุมกำลังคนต่างด้าวครับ ทีนี้ประเด็นมันเดือดขึ้นเมื่อช่วงปลายปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมาครับ เมื่อฝั่งกัมพูชาเขาเริ่มล้ำเส้น ทั้งเอาคนรุกล้ำเข้ามาทั้งยิงอาวุธหนักใส่บ้านเรือนพี่น้องคนไทยเรา จนกองทัพเรือของเราทนไม่ไหว ต้องเปิดปฏิบัติการสวนกลับครั้งใหญ่
อ๋อ ยุทธการตราดปราบปรปักษ์ใช่ไหมคะ เอฟ สิบหก บินว่อนเลย
ใช่ครับ ยุทธการตราดปราบปรปักษ์เริ่มต้นกันช่วงเดือนธันวาคมปี สองห้าหกแปด งานนี้ทัพเรือเราจัดเต็มประสานงานทั้งน้ำฟ้าฝั่ง เอาเครื่องบิน เอฟ สิบหก ไปทิ้งระเบิดใส่คลังอาวุธ และฐานโดรนของฝั่งโน้นที่แอบซุกอยู่ในคาสิโนทมอดา จนพังราบเป็นหน้ากลอง เป้าหมายคือเพื่อผลักดันอริราชศัตรูที่รุกล้ำเข้ามาในเขตบ้านท่าเส้นของเรา และยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์คืนมาทหารหาญของเราทั้งนาวิกโยธิน และทหารพรานสามารถยึดพื้นที่บ้านสามหลัง และแนวชายแดนบ้านท่าเส้นกลับมาอยู่ในการควบคุมของไทยได้สำเร็จ พอเรายึดคืนมาได้แล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรครับ ก็ต้องล้อมรั้วเพื่อแสดงอาณาเขตว่านี่ที่ของข้านะ เอ็งอย่าเข้ามาอีก ทหารเราก็เลยวางแนวลวดหนามหีบเพลงกั้นพื้นที่ปลอดภัยเอาไว้ครับ
รบชนะแล้วก็วางรั้วกั้นขอบเขตไว้นะคะ
ใช่ครับ ปัญหามันเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองห้าหกเก้า จู่ๆก็มีคลิปไลฟ์สดจากชาวกัมพูชาชื่อโทเบนโผล่มาในโซเชียล ในคลิปเนี่ยเห็นชัดๆเลยว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์จีน สี่ถึงห้า คนกำลังช่วยกันรื้อรื้อลวดหนามของทหารไทยเราออกหน้าตาเฉยเลยครับรื้อของทหารเลย แล้วทหารเราไปไหน ในคลิปนั่นน่ะรื้อไปไม่พอ ยังมีการเอาธงชาติจีนผืนเบ้อเริ่มเทิมมาปักชูหราอยู่เหนือพื้นที่ตรงนั้นด้วย ราวกับจะประกาศว่าที่ตรงนี้อั๊วคุมเหตุเกิดตอนบ่ายๆวันที่ สิบห้า มกราคม
โอ้โห มันเกินไปนะคะแบบนี้ สรุปแล้วพื้นที่ธรรมดาเป็นของใครกันแน่ ทำไมกลุ่มทุนจีนถึงมีอำนาจเหนือรั้วลวดหนามของนาวิกโยธินไทย
ตามประวัติศาสตร์และแผนที่ทหารแล้ว พื้นที่บริเวณบ้านท่าเส้นที่ติดกับทมอดาเนี่ยเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ของไทยครับ ซึ่งเราเพิ่งจะส่งทหารไปรบแย่งคืนมาในยุทธการตราดปราบปรปักษ์เมื่อเดือนธันวาคมปี สองห้าหกแปด นี่เอง แต่ที่มันวุ่นวายเพราะฝั่งกัมพูชาเขาปล่อยสัมปทาน ให้กลุ่มทุนจีนของออกยาไตรเพียบ เข้ามาสร้างอาณาจักร เอ็ม ดี เอส ทมอดา เอส อี แซด ทับลงไปในพื้นที่ทับซ้อน
อ๋อ คือกัมพูชาให้จีนเช่าที่ แต่ที่ตรงนั้นจริงๆเราบอกว่าเป็นของเรา
ถูกต้องครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมจีนถึงมีอำนาจขนาดนั้นก็เพราะเงินไงล่ะครับ กลุ่มทุนนี้เขามีอิทธิพลสูงมากในกัมพูชา จ่ายส่วยจ่ายใต้โต๊ะจนเจ้าหน้าที่ฝั่งโน้นเกรงใจจนหัวหดพอพวกจีนพวกนี้มาเปิดร้านค้าเปิดคาสิโนเขาก็ถือว่าเขาซื้อที่ตรงนี้แล้ว ใครจะมาขวางทางทำมาหากินไม่ได้ แม้แต่รั้วลวดหนามของทหารไทย เขาก็มองว่าเป็นแค่สิ่งกีดขวางหน้าร้านเขาเท่านั้นเองครับ แล้วถ้าถามว่าการที่นาวิกโยธินไทยเรายอมเจรจา และยอมให้ย้ายแนวลวดหนามเป็นการประนีประนอมทางยุทธวิธีไหมเนี่ย เรื่องนี้มองได้สองมุมครับ มุมหนึ่งท่านผบอาจจะมองในแง่ของมนุษยธรรม และการลดความขัดแย้ง ท่านชี้แจงว่ากลุ่มพ่อค้าจีนเขากลัวโจรขโมยของ ก็เลยขยับลวดหนามมาปิดหน้าร้านตัวเองพอทหารไปตรวจก็เลยเจรจาให้ย้ายไปหลังร้านแทน เพื่อไม่ให้ขวางทางเข้าออก แต่ยังกั้นพื้นที่ได้อยู่
อ๋อ
แต่ว่านะครับ อีกมุมหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาเดือดกัน ก็คือทำไมทหารไทยต้องไปเกรงใจพ่อค้าจีนในพื้นที่ที่เราเพิ่งยึดคืนมาด้วยเลือดเนื้อ เพราะการยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวในพื้นที่สู้รบเนี่ยมันมีนะครับว่าอาจจะมีใบสั่งอะไรหรือเปล่า หรือไม่อยากมีเรื่องกับจีน เพราะมันดูเหมือนเราอลุ่มอล่วยให้ทุนสีเทามากเกินไปจนเสียชงมวยนะครับงานนี้
เห็นในคลิปแล้วมันจี๊ดเลยค่ะ ยิ่งธงชาติจีนแล้วแบบนี้เนี่ยมันคือการประกาศความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเปล่าคะ
มันปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ในทางสัญลักษณ์การปักธงชาติไหนลงบนแผ่นดินไหน มันคือการประกาศว่านี่คือที่ของข้า ลองนึกภาพดูสิครับ พื้นที่นี้ทหารไทยเพิ่งรบกันตูมตาม เลือดทาแผ่นดิน เพื่อไล่ทหารกัมพูชาออกไป แต่พอฝุ่นจางปุ๊บ คนจีนเดินเข้ามาปักธงปั๊บ มันเหมือนตบหน้าทหารไทยฉาดใหญ่เลยครับ ว่าพวกลื้อรบกันไปเถอะ สุดท้ายอัวก็มาคุมอยู่ดี มันคือการประกาศอิทธิพลเหนือดินแดนที่ท้าทายอธิปไตยไทยสุดๆครับ
งั้นยุทธการตราดปราบปรปักษ์ที่สูญเสียเลือดเนื้อไปคุ้มค่าไหมคะ หากสุดท้ายเราต้องถอยให้กลุ่มทุนจีนสีเทา
นี่คือเรื่องที่น่าเศร้าครับ เพราะข้อมูลระบุว่าในยุทธการช่วงเดือนธันวาคม เราสูญเสียกำลังพลไปถึง เก้า นาย และบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาย เลือดเนื้อทหารไทยไหลนองเพื่อยึดบ้านสามหลัง และเนิน สามห้าศูนย์ คืนมา แต่พอมาถึงวันนี้แค่พ่อค้าจีนเดินมาบอกว่าเกะกะหน้าร้าน ทหารเรากลับยอมย้ายรั้วให้ถามว่าคุ้มไหม ถ้ามองในแง่การรักษาดินแดน มันคุ้มที่ได้คืนมาครับ แต่ถ้าการรักษามันหลวมแบบนี้ วิญญาณวีรชนคงนอนตาไม่หลับครับมันเหมือนเรารบแทบตาย สุดท้ายให้จีนเช่าหรือเปล่า อันนี้ต้องตั้งคำถามไปถึงผู้ใหญ่ครับ ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรกันแน่ ผบชกนยตราดบอกว่าแค่ย้าย แต่คลิปแฉว่ารื้อจนโล่งเลย
โอ้โห ในคลิปจากฝั่งเขมรนี่โล่งเลยนะคะ
ใช่ครับ ย้อนแย้งมาก ท่านผบธรรมนูญยืนยันว่าไม่ได้ยอมให้รื้อทิ้ง แต่ให้ย้ายไปกั้นหลังร้านแทน แต่ภาพในคลิปที่แชร์กันว่อนเนี่ย หน้าร้านค้าจีนที่เคยมีรั้วลวดหนามมันหายวับไปกับตาครับ กลายเป็นพื้นที่โล่งๆ ให้ลูกค้าเดินเข้าออกสะดวกสบาย แถมมีธงจีนปักโชว์หรา ข้อมูลจากเพจ Army Military Force แปลคำพูดในคลิปชาวจีนได้ใจความว่า ขอบคุณทหารไทยที่ยอมรื้อออก ร้านไหนยังไม่เรียบร้อยให้ดูเป็นตัวอย่าง คือนี่มันเหมือนคำสารภาพไกลๆ ว่ามีการตกลงกันที่ทำให้ฝ่ายจีนพอใจมากมากจนน่าสงสัยเลยครับ
แล้วพื้นที่สู้รบแบบนี้คนธรรมดาเขาไม่ได้นี่ใช่เหรอคะ
โอ้โห ถูกต้องเลยครับ นี่คือพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกพื้นที่ควบคุมสูงสุด ปกติชาวบ้านคนไทยจะเข้าใกล้เนี่ยยังยากเลยครับ แต่นี่คนต่างด้าว สัญชาติจีน เดินดุมๆเข้าไปรื้อรั้วทหาร แถมปักธงชาติตัวเองได้หน้าตาเฉยถ้าถามผมนี่คือการละเมิดอธิปไตยและความมั่นคงระดับร้ายแรงครับ การปล่อยให้ธงต่างชาติโบกสะบัดในพื้นที่ที่เราเพิ่งยึดครองทางทหาร มันสื่อถึงความอ่อนแอของการควบคุมพื้นที่ครับ
งั้นแบบนี้ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังคำสั่งนี้คะ
แม่ คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าทหารเกณฑ์ ทหารพรานหน้างาน เขาถือปืนเฝ้ารั้วอยู่ จู่ๆจะปล่อยให้ใครมารื้อรั้วตัวเองได้ยังไง ถ้าไม่มีคำสั่งลงมา คำถามคือคำสั่งนี้มาจากระดับผบหน่วยในพื้นที่ที่ต้องการลดความขัดแย้งหน้างาน หรือมาจากบิ๊กบนตึกสูงในกรุงเทพที่เกรงใจนายทุนจีนหรือเปล่าเนี่ยงานนี้คนหน้างานอาจจะเป็นแพะรับบาป หรือต้องทำตามคำสั่งแบบกลืนเลือดก็ได้ครับ เรื่องนี้ต้องสืบให้ลึกเพราะในทางกฎหมายความมั่นคง การปล่อยให้พลเรือนต่างชาติเข้ามาเคลื่อนย้ายแนวป้องกัน มันส่งผลกระทบแน่นอนครับ
อ่า
คือไอ้ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยครับเขาวางไว้กันการแทรกซึม กันกองกำลังฝ่ายตรงข้าม การยอมให้เปิดช่องว่างหน้าร้านค้าจีน แม้จะอ้างว่าย้ายไปหลังร้าน แต่มันก็คือการเปิดช่องให้มีการสัญจรครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าความปลอดภัยของฐานปฏิบัติการทหารไทยจะลดฮวบ ใครจะแฝงตัวมากับลูกค้าคนจีน ใครจะขนอาวุธ ขนยาเสพติดผ่านช่องนี้ ชีวิตทหารไทยที่เฝ้าอยู่ตรงนั้น แขวนอยู่บนเส้นด้ายทันทีครับ
มีแต่ธงจีน แล้วธงไตรรงค์เราไปไหน
นี่คือเรื่องที่น่าเจ็บใจครับ ในพื้นที่ที่ทหารเราคุมอยู่แท้ๆ แต่กลับปล่อยให้ธงจีนเด่นเป็นสง่าอยู่ผืนเดียว ยกเว้นตรงบังเกอร์ทหารที่อาจจะมีธงไทยเล็กๆ อยู่ การทำสงครามจิตวิทยาเนี่ยธงสำคัญมากนะครับ การที่เราไม่ปักธงไทยข่มไว้ หรือไม่สั่งให้ปลดธงจีนลงทันที มันแสดงให้เห็นถึงความเกรงอกเกรงใจที่ผิดที่ผิดทางครับ ปล่อยให้เขามาหยามในบ้านเราได้ยังไง
จริงค่ะ แต่ถ้าเป็นที่ไทยเขาก็ต้องขออนุญาตไทยสิคะ หรือเขาสร้างกันเองมั่วๆ
นี่แหละประเด็นพื้นที่ที่ท่าเส้น เป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ไทยอ้างสิทธิ ดังนั้นสิ่งปลูกสร้างพวกนี้ในสายตาไทยคือสิ่งปลูกสร้างผิดกฎหมายครับ ต้องสั่งรื้อถอนไม่ใช่ไปดูแลความสะดวกให้เขา การที่ทหารไปเจรจาจัดระเบียบลวดหนามให้เขาเนี่ยมันเหมือนเราไปรับรองสถานะให้เขาไกลๆว่าเขามีสิทธิ์อยู่ตรงนั้น ทั้งที่จริง ๆ แล้วต้องไล่รื้อให้เกลี้ยงครับ
แหม
เงินมาผ้าหลุดแต่นี่ลวดหนามหลุดแทนสินะคะ
พูดกันตรงๆแบบไม่อ้อมนะครับ ธุรกิจสีเทาแถบชายแดนเนี่ยเม็ดเงินหมุนเวียนมันมหาศาลครับทั้งบ่อน ทั้งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งค้าของหนีภาษี เงินสะพัดเป็นพันล้านหมื่นล้านบาทคำถามที่สังคมสงสัยคือ มีเศษเงินพวกนี้กระเด็นมาปิดตาทหารหรือผู้ใหญ่บางคนหรือเปล่าทำไมถึงยอมง่ายจังทำไมภารกิจรักษาอธิปไตยที่แลกด้วยเลือด ถึงมาสั่นเพราะพ่อค้าไม่กี่คน ถ้าไม่ใช่เพราะผลประโยชน์ทับซ้อน ก็ต้องตอบให้ได้ว่าเพราะอะไรยิ่งถ้าหากว่าปล่อยให้เหตุการณ์ทมอดาผ่านไปโดยไม่มีบทลงโทษต่อไปอาจจะสิ้นชาติ
ฟังแล้วน่ากลัวจังค่ะ แล้วถ้าที่อื่นเอาอย่างบ้างล่ะคะ
โอ้โห
นี่คือจุดตายครับ ถ้าวันนี้ทมอดาโมเดลทำสำเร็จ คือคนจีนรื้อรั้วทหารไทยได้โดยไม่มีความผิด พรุ่งนี้ที่อรัญญประเทศที่แม่สอดที่เชียงแสนก็จะเอาบ้างครับ กลุ่มทุนต่างชาติจะมองเห็นจุดอ่อนว่าทหารไทยซื้อได้ หรือทหารไทยเกรงใจจีน สุดท้ายแนวชายแดนเราจะถูกกลืนกินด้วยอาณานิคมเศรษฐกิจครับ เราอาจจะไม่เสียดินแดนในแผนที่ แต่ในทางปฏิบัติ เราจะเดินเข้าพื้นที่ตัวเองไม่ได้ ถ้าไม่ขออนุญาตคนจีน นี่คือหายนะระดับสิ้นชาติเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากชาวเน็ตกันบ้างครับ ว่าเขาคิดเห็นกันยังไงกับเรื่องนี้
เห็นคอมเมนต์ถล่มทลายเลยค่ะ
ใช่ครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าธงจีนมาปักผืนแผ่นดินไทยได้ไงครับ สรุปมันแผ่นดินจีนใช่ไหมครับ โอ้โห อันนี้ถามแทนใจคนทั้งประเทศเลย ส่วนอีกคอมเมนต์เนี่ยบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่เรายึดล้ำเข้าไปในเขมรก็เพื่อเอามาต่อรอง ไม่ควรยอมให้ใครมารุกล้ำเดี๋ยวจุดอื่นก็จะทำตาม นี่คือวิเคราะห์แบบคนรู้จริงเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รบกันเสียเลือดเสียเนื้อตายห่ากันทำไมวะ ระดับสั่งการหัวกล้วยจริง อุ้ย อันนี้แรงครับ แต่ก็เข้าใจอารมณ์เลย สงสารทหารผู้น้อยจริง ๆ ต่อไปครับ เขาบอกว่ากระจอกชิบหาย ถ้าจะปล่อยให้รื้อง่าย ๆ อย่างนี้ จะรบให้เสียเลือดเสียเนื้อบาดเจ็บล้มตายและเสียเงินภาษีของประชาชนไปทำไม สงสารทหารที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ
อือหือ สงสารวีรชนที่สละชีพจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ต่อมาคอมเมนต์นี้เขาถามตรงๆเลยว่า ทหารชั้นผู้น้อยสาเสียสละชีพมา วันนี้ไม่ทราบผู้ใหญ่ท่านไหนอนุมัติอนุญาตให้ทุนจีนพวกนี้ กล้าเข้ามาเปิดร้านปักธงจีนได้ขอคำตอบด่วนๆครับ คือเขาต้องการคำตอบด่วนที่สุด ส่วนอีกคอมเมนต์นี้เขาถามเลยว่าแม่ตอนรัฐประหารยิงใส่ประชาชนแทบตาย แต่ทีนี้แผ่นดินไทยกลับไม่กล้าทำอะไร แม่อันนี้เจ็บจี๊ดเลยครับ ต่อมาเป็นคอมเมนต์นี้ครับเขาบอกว่ากูงงมากแผ่นดินไทยแต่แบ่งจีนใช้ แทนที่จะไล่มันออกดันให้มันขนของเข้าไป งงกับผู้ใหญ่กองทัพเรือมาก กลัวจีนขนาดนั้น หรือผลประโยชน์มันค้ำคอ งงฉิบ คือคนไทยงงกันทั้งประเทศเลยครับตอนนี้
นั่นสิคะ
ยังไม่หมดครับ ยังมีคอมเมนต์ที่ถามว่ามีใบอนุญาตก่อสร้างของไทยไหม ถ้าไม่มีต้องรื้อถอนออก แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าเงินมาผ้าหลุด อันนี้ลวดหนามหลุด คือคมกริบเลยครับคอมเมนต์นี้ ต่อมาคือคอมเมนต์ที่ถามว่าทุนจีนใหญ่กว่าเสียดายทหารกล้าที่เสียสละตัวเองเพื่อ โอ้โห
แต่ละคอมเมนต์นี่คือเสียงจากความเจ็บของคนไทยจริงๆครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเขาไม่ได้โง่นะครับ เขามองออกว่าอะไรเป็นอะไร
จริงค่ะ
สุดท้ายเหตุการณ์ที่ทมอดาวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องรั้วลวดหนามหายไปร้อยเมตร แต่มันคือฟางเส้นสุดท้ายของความอดทนครับ เราเห็นทหารไปรบเพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอน แต่พอเสร็จศึกกลับมีคนเปิดประตูบ้านให้โจรเข้ามาเดินกร่าง ปักธงท้าทาย แถมยังช่วยอำนวยความสะดวกอีก ถ้ากองทัพและรัฐบาลยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ยังปล่อยให้จีนเทามีอำนาจเหนือรั้วของชาติแบบนี้ ต่อไปคำว่าอธิปไตยคงเป็นแค่คำสวยหรูเท่านั้นครับ เพราะของจริงคือใครจ่ายหนักคนนั้นคุม กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ